Expressing likes นะ ตอนแรกเราจะเรียนเรื่องสิ่งที่ชอบก่อนใช่ไหมคะ Likes expressing likes นะคะ สิ่งที่ชอบก่อน Class, what is he doing? Sorry, what are they doing? They are What are they doing? They are playing. They are playing soccer. Play soccer. They like to play soccer. Repeat after me. พูดตามครูค่ะ They like to play soccer. They like to play soccer. ครูให้ดูแล้วนะคะ เมื่อตะกี้ครูถามว่าเขาทำอะไรอยู่ แต่ตอนนี้ครูบอกอีกประโยคนึงแล้วว่า They like to play soccer เห็นไหมคะ ใช้ like to ตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งเติมเติม ing ไหมคะ ไม่เติมแล้ว ฟอร์มนี้ไม่เติม ing แล้วนะคะ They like to play soccer. Class, what are they doing? What are they doing? They are playing volleyball. They are playing volleyball. Play volleyball. So they like to play together again. พร้อมกันค่ะ Repeat after me. They like to play volleyball. Again. They like to play volleyball. พวกเขาชอบ ชอบการเล่น volleyball นะคะ ชอบการเล่น volleyball. Next picture. What are they doing? What are they doing? They are playing tennis. What are they doing?
They are ครูถามสองครั้งแล้วเงียบนะคะ What are they doing? They are playing tennis. So they make a sentence. They like to play tennis. Repeat after me. They like to play tennis. They like to play tennis. What are they doing? What are they doing? Again, what are they doing? They are swimming. So make a sentence. แต่งประโยคค่ะ Use like. They again. ถูกไหม like to ตามด้วย swimming ทำมาตั้งกี่ข้อแล้ว ลองแต่งใหม่ ลองคิดดู ดูข้อเก่าๆ They อะไร They like to มี ing ไหม ข้างหลัง to ตั้งแต่ต้นชั่วโมงบอกผลการเรียนรู้ที่คาดหวังบอกสาระการเรียนรู้ like to ตามด้วย verb ช่องที่หนึ่งมีการเติม ing ไหมคะ ไม่มีเราเอามิ่งมาจากไหน เพราะนั้นต้องแต่งประโยคว่าแสดงความชอบก็คือ they like to swim. They like to swim. Read together again. อ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งครูให้ทำหลายประโยคให้เรียนสังเกตด้วย ไม่ใช่ทำภาพหนึ่งแบบหนึ่งอีกภาพหนึ่งอีกแบบหนึ่งไม่มีการสังเกต ต้องหัดสังเกตด้วยนะคะ ตอนนี้ให้ฝึกพูดด้วย บางคนจดอย่างเดียวไม่พูด ถามว่าจะพูดเป็นไหม What are they doing? They are again. They are surfing. Surfing verb ของมันคือคำว่า surf ครูให้มา surf surfing ก็คือการเอา verb มาเติม ing ใช่ไหมคะเพราะนั้น surf คือรูปดั้งเดิมของมัน Now express likes ลองแสดงความชอบของเขาสิ นักเรียนจะบอกไว้อะไรคะ ประโยคนี้ He repeat after me. He likes to surf.
He likes to surf. จากประโยคที่ผ่านมากับประโยคนี้นักเรียนเห็นความแตกต่างกันไหมคะ เห็นตรงไหนความแตกต่าง อ่าตรงมี s แล้ว แตกต่างยังไงคะ เติม s กับไม่เติม s ใช่ อันนี้นักเรียนบอกครูได้ว่า มีนักเรียนหญิงบอกครูได้ว่าประธานคนเดียวเห็นไหม verb เติม s แต่ที่ผ่านมาประธานเป็น they หมดเลย หลายคน verb คำว่า like นะไม่มี s เลย เห็นไหมคะ ต้องสังเกตด้วย What is she doing? What is she doing? She is again she is she is singing เพราะฉะนั้น verb ของ singing verb ดั้งเดิมของมันก็คือคำว่า sing S I N G Now make a sentence ลองแต่งประโยค แสดงความชอบหน่อย She again she likes to sing. Repeat after me. She likes to sing. She likes to sing. What is he doing? What is he doing? ครูทวนเพราะว่าตอนต้นชั่วโมงเรียนไปแล้ว วันนี้ต้องทวนซิว่าไม่มีคำถามคำตอบให้ดูตอบได้ไหม ครูทวนนะคะ เพราะนักเรียนเรียนครั้งเดียวนักเรียนทำไม่ได้หรอกนักเรียนต้องพูดบ่อยๆ ถึงทวนถามด้วย บางคนแถวหลังนั่งเฉย What is he doing? He is riding a bike เพราะฉะนั้น verb ตัวหลักก็คืออะไรคะ verb กริยาหลัก ride ใช่ไหมเอาตัวที่เติม ing มาตัด ing ทิ้งไป verb ก็คือคำว่า ride a bike. Now make a sentence แต่งประโยคค่ะ ต้องการแต่งทีละคนไหมคะ คนที่ไม่พูด อ้าว แต่งคนเดียว ก็ไม่พูดนะ ให้แต่งคนเดียวอ่ะ เราไม่ฟังด้วยนะคะ นั่งก้มหน้าใจลอย Now make a sentence. He likes to ride a bike นะตัวนี้ likes อันนี้ ride ปากจะห่อห่อด้วย ride ride นะคะ He likes to ride a bike. Repeat after me. He likes to ride a bike. He likes to ride a bike. He likes to ride a bike.
What is he doing? What is he doing? He is he is running. Now make a sentence. ลองแต่งประโยคเองค่ะ ไม่มีอะไรให้ดูเลย He likes to He likes to run. Good. He likes to run. Read together. อ่านประโยคพร้อมกันค่ะ Shorter อ่านให้เร็วกว่านี้ค่ะ You we they the students the students The students like to play soccer. Dan and Dong. เราเรียนแสดงความชอบไปใช่ไหมคะ สังเกตว่ามีอะไรเหมือนกัน อย่าเพิ่งจดนะคะ ให้ดูก่อน อะไรมีอะไรเหมือนกัน like to like to ตามด้วยกริยา เห็นไหมกริยามีเติม ing สักข้อหนึ่งไหมคะ ไม่เติม like to ตามด้วยกริยาช่องที่หนึ่งแสดงความชอบนะคะ ซึ่งเราเรียกนะ to play นะ to play ในที่นี้เป็น infinitive infinitive ก็คือ verb ตัวที่มีเอ่ออาจจะมี to นำหน้าหรือไม่มี to นำหน้าก็ได้ ในที่นี้ infinitive ทำหน้าที่เป็นคำนาม เขาชอบการเล่นฟุตบอล เขาชอบการเล่นฟุตบอล สังเกตว่ามีเหมือนกัน like to play แต่ที่แตกต่างกันคือตรงประธานเห็นไหม I you we they the students ชื่อคนสองคน Dan and Dong ชื่อไทยๆนะ Dan and Dong สรุปได้ว่า สรุปได้ว่าอะไรคะ ประธาน ประธานถ้าเป็นอยู่ในกลุ่มของคำสรรพนามสี่คำแรกที่เราเคยท่องกันอยู่คืออะไรคะ I you we they หรือถ้าเป็นคำนามที่เป็นพหูพจน์ใช่ไหมคะ เช่นคำนามที่เติม s the students the boys ใช่ไหมคะ หรือคำนามที่เป็นพหูพจน์โดยการเปลี่ยนรูปก็ได้ the people the men หรือชื่อคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปมีอะไรเชื่อม and นะสมศักดิ์ and สมชาย ชื่ออะไรก็ได้มี and เชื่อม กริยาที่ตามมาคำว่า like ทำยังไงคะ เติมอะไรไหม ไม่ต้องเติมเป็น verb ช่องที่หนึ่งเลยนะคะ like to play ชอบการเล่นนะคะนักเรียนอาจจะจดลงไปหนึ่งประโยคข้างบน I like to play soccer ขีดเส้นใต้ลงไป I เราก็ใช้อะไรแทนบ้าง you we they the students Dan Dan and Dong แล้วก็สรุปไปนิดหนึ่งใช่ไหมเห็นไหมครูบอกแล้วลอกสั้นๆ นิดเดียวนะคะ เอาลอกลงไป บทนี้เนื้อหาจะเยอะนะคะ มีหกตอนสอบจบหกตอนสอบทันที วันนี้ห้องสามชักไม่ตั้งใจเรียนแล้วนะคะ ถ้าสอบนะจะทำข้อสอบไม่ได้นะ ถ้าไม่ฟัง จดอย่างรวดเร็วนะคะ บางคนเสร็จเรียบร้อย สรุปไปว่ายังไงคะ ประธานในกลุ่มนี้ I U V D ใช่ไหมคะ รวมทั้งประธานที่มีตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะกริยาคำว่า like นะคะ ต้องเติมอะไรไหมคะ ไม่ต้องเติมนะ จะเป็นช่องที่หนึ่งเลยนะคะ แต่มี verb สองตัวต้องมี to มาคั่นกลางนะ อาจจะแปลไปด้วยว่าเขาชอบนะการเล่นนะคะ to play ถ้า to swim they like to swim เขาชอบการว่ายน้ำนะคะ they like to surf เขาชอบการเล่นกระดานโต้คลื่นนะคะ แปลลงไปเป็นตัวอย่างสักหนึ่งประโยค แล้วก็ไปกลับไปอ่านทบทวน เรียบร้อยไหมคะ Are you ready? Yes. Read together อ่านพร้อมกันค่ะ Again. She She likes to run. The dog. Again, the dog. The dog likes to run. Suni. Suni likes to run. The boy. มีตรงไหนเหมือนกันคะ Like like to run like เติม s เพราะอะไรคะ เพราะว่าประธานมีจำนวนเพียงหนึ่งจำนวนหนึ่งคน ตั้งแต่อันแรกเลยเห็นไหมล่ะ ถ้าเป็น pronoun สรรพนามครูให้มาเป็นตัวอย่างสองตัวคือ he she แต่มันขาดไปอีกตัวหนึ่ง it ได้ไหมได้นะคะ อยู่ในกลุ่มเดียวกัน หรืออาจจะเป็นชื่อที่เป็นหนึ่งชื่อ เช่น the dog สุนัขกี่ตัวคะหนึ่งตัวไม่เติม s สุนีหญิงสาวกี่คน คนเดียว the boy เด็กชายกี่คนคะ เพราะฉะนั้นถ้าแสดงความชอบของประธานที่เป็นหนึ่งคน กริยาคำว่า like เอามาเติม s เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ลอกไปประโยคเดียวใช่ไหมคะ He likes to run ข้างล่างก็เขียนลงมาขีดเส้นใต้ he ซะ เขียน she the dog Suni the boy ไม่ต้องลอกไปทั้งหมดใช่ไหมคะ ลอกสั้นๆ ทั้งหมดนี้เป็นประโยคอะไรที่เรียนมา บอกเล่าปฏิเสธหรือคำถาม บอกเล่านะคะ บอกเล่านะเป็นประโยคบอกเล่าจะมีประธานอยู่ข้างหน้า ตามด้วยกริยา like to แล้วก็ตามด้วยกริยาอะไรก็ได้ แล้วแต่ทำนะคะ แล้วก็ like จะมีสองแบบคือเติม s กับไม่เติม s นะคะ นี่คือการแสดงความชอบหรือไม่ชอบ ชอบหรือไม่ชอบคะ ชอบ แสดงความชอบใช้ like to like to Are you ready? เสร็จไหมคะ Yes เดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้นักเรียนถามตอบกันด้วยนะ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมนักเรียนถามตอบกันด้วย Class pronounce the word นะ Pronounce together. They are swimming. They are swimming. Read the sentence. อ่านประโยคนี้ค่ะ They like to swim. เราเรียนมาสองแบบนี้ใช่ไหมคะ They like to swim. They are swimming. ครูถามว่าสองประโยคนี้ความหมายแตกต่างกันตรงไหนคะ ประโยคข้างบน They are swimming เป็นประโยคที่ใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังทำแสดงว่าขณะนี้เขาทำไมคะสองคนนี้กำลังว่ายน้ำอยู่นะคะขณะนี้พวกเขากำลังว่ายน้ำอยู่ตอนนี้นะแต่ประโยคที่สอง They like to swim การแสดงความชอบ การแสดงความชอบก็คือพวกเขาชอบว่ายน้ำคนพวกนี้เขาชอบว่ายน้ำแสดงความชอบเนี่ยทำประจำไหมหรือว่าทำเฉพาะตอนนี้ถ้าความชอบตอนนี้อย่างเดียวตอนอื่นไม่ทำอ่าเพราะนั้นแสดงความชอบคือทำอยู่เป็นประจำเพราะนั้นการแสดงความชอบเป็นเหตุการณ์เป็นกิจกรรมที่ทำอยู่เป็นประจำทำอยู่เสมอเสมอเพราะนั้นความแตกต่างของสองประโยคนะคะถ้าประโยคข้างบน they are swimming ทำอยู่ขณะที่พูดแต่ถ้า they like to they like to แสดงความชอบทำอยู่เป็นประจำทำอยู่สม่ำเสมอทำเรื่อยๆเพราะฉะนั้นข้อสอบก็จะออกแบบที่ครูสอนนะครูไม่อยากออกไปยากๆมากมายนะคะออกที่สอนมานั้นตั้งใจเรียนก็จะทำข้อสอบได้ ดูต่อไปนะคะเดี๋ยวมาฝึกอ่านออกเสียงเดี๋ยวจะให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมนะนักเรียนทำกิจกรรมถามตอบกันด้วย นะเดี๋ยวครูจะเรียกคนที่คุยกัน ให้ครูสุวิทย์ดูหน้าเอาไว้